ปี สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งปีสำคัญของประวัติศาสตร์ด้านความมั่นคงของประเทศไทย เมื่อมีการเปิดตัวขีปนาวุธ atme สองพันยี่สิบหก อาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การป้องกันประเทศในยุคสมัยที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ที่รุนแรงจุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นนี้คือพลังทำลายล้างที่สามารถเจาะทะลุเป้าหมายขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดายและความแม่นยำที่สูงระดับจุดไข่ปลาซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความเที่ยงตรงเกือบสมบูรณ์แบบ การพัฒนาและที่มา โครงการ atme สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นจากความร่วมมือของนักวิทยาศาสตร์วิศวกรและกองทัพไทยที่เล็งเห็นถึงความจำเป็นในการมีขีปนาวุธที่ทันสมัยและเป็นของตนเองไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าเพียงอย่างเดียวการวิจัยและพัฒนาใช้เวลาหลายปีตั้งแต่การทดสอบต้นแบบการพัฒนาระบบขับเคลื่อนไปจนถึงการปรับปรุงระบบนำวิถีให้แม่นยำยิ่งขึ้นผลลัพธ์ก็คืออาวุธยุทธศาสตร์ที่สามารถยกระดับขีดความสามารถของประเทศไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ การออกแบบและโครงสร้าง atme สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีวัสดุผสมยุคใหม่ ตัวเครื่องใช้โลหะผสมพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบาเสริมด้วยการเคลือบผิวเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และระบบอินฟราเรดโครงสร้างถูกออกแบบให้มีความเพรียวลมรองรับการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงและสามารถต้านทานแรงดันอากาศมหาศาลในระหว่างการทะยานสู่เป้าหมาย ระบบขับเคลื่อน หัวใจหลักของขีปนาวุธ atme สองพันยี่สิบหก คือระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งประสิทธิภาพสูงที่ถูกพัฒนาให้มีแรงดันต่อเนื่องและเสถียรสามารถพุ่งทะยานได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า mach แปด ทำให้การตอบสนองต่อเป้าหมายรวดเร็วและแทบไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งรับหรือสกัดกั้นได้ทัน ระบบนำวิถีและความแม่นยำ หนึ่งในความภาคภูมิใจของ atme สองพันยี่สิบหก คือระบบนำวิถีที่ใช้เทคโนโลยี จี พี เอส ผสมผสานกับ Inertial Navigation System รวมถึงเซ็นเซอร์ขั้นสูงและการประมวลผลด้วยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ทำให้สามารถติดตามและปรับทิศทางได้แบบเรียลไทม์แม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่หรือพยายามหลบหลีกขีปนาวุธยังคงสามารถพุ่งเข้าหาได้อย่างแม่นยำระดับคลาดเคลื่อนน้อยกว่า หนึ่ง เมตร ซึ่งถือว่าเป็นแม่นยำระดับจุดไข่ปลา พลังทำลายล้าง หัวรบของ atme สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้รองรับหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง High Explosive หัวรบเจาะเกราะ Penetrator สำหรับทำลายบังเกอร์หรือสิ่งปลูกสร้างใต้ดินและหัวรบแบบคลัสเตอร์ที่สามารถทำลายพื้นที่ขนาดใหญ่ในคราวเดียวความสามารถในการปรับเปลี่ยนนี้ทำให้ atme สองพันยี่สิบหก มีความยืดหยุ่นสูงสามารถตอบโจทย์ทั้งการป้องกันและการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ ความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธที่สร้างความหวาดเกรงแต่ยังเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ช่วยเสริมอำนาจการป้องกันประเทศของไทยการมีขีปนาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำและรวดเร็วทำให้ประเทศไทยสามารถยกระดับการป้องปราม Deterrence และสร้างสมดุลเชิงอำนาจกับประเทศรอบข้าง การทดสอบและพิสูจน์ประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบหก มีการทดสอบยิงจริงของ atme หลายครั้งทั้งในสนามทดสอบทางทะเลและพื้นที่ห่างไกล การทดสอบเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำในการทำลายเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร หัวรบสามารถเจาะทะลุเป้าหมายจำลองที่มีเกราะป้องกันอย่างหนาแน่น และแสดงศักยภาพของระบบนำวิถีที่คงเสถียรแม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน ผลกระทบและความหมาย การเปิดตัวขีปนาวุธ atme สองพันยี่สิบหก นับเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของไทย ในด้านเทคโนโลยีการทหารมันไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ แต่ยังสะท้อนถึงการพึ่งพาตนเองในด้านวิศวกรรม และนวัตกรรมการมีขีปนาวุธที่ทันสมัยเป็นของตนเองยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และเพิ่มบทบาทของไทยในเวทีความมั่นคง ระดับภูมิภาค บทสรุป ขีปนาวุธ atme สองพันยี่สิบหก ของไทย ไม่ใช่เพียงแค่อาวุธยุทธศาสตร์แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และความสามารถในการพึ่งพาตนเองมันถูกออกแบบ ให้ทรงพลังเจาะทะลุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำระดับจุดไข่ปลาและมีบทบาทสำคัญต่อการเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศในยุคที่การแข่งขัน ด้านอาวุธยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้นนี่คือก้าวใหม่ ที่แสดงให้โลกเห็นว่าประเทศไทย พร้อมจะยืน อยู่ในแถวหน้าแห่งเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ